สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็มาพบกับรายการ My Care Club นะคะ ซึ่งเราก็ห่าง หน้าห่างตามานานมากเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมี พี่กัลยาณมิตรนะคะ พี่ปุ้มนะคะ ที่จะมาร่วมทำรายการกับเราตลอดเลยนะคะ จะยึด
ยึดเวทีแล้วใช่ไหม
เวทีแล้วค่ะ
รอดูว่า จะยึดได้นานขนาดไหน
เดี๋ยว พี่ปุ้มมายึดมาเกาะมาแล้วปุ๊บก็จะต้องออกไปพี่โอเคแล้ว
เออขนาดนั้นเลย ยังต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่ โอเค
โอเคค่ะวันนี้เรามา ที่จริงในเรื่อง ของ My Care Club เนี่ยเราก็พูดถึงเรื่องการตื่นรู้เนาะการพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ มีคู่มาทำด้วยกันเนี่ยต้องจะพูดเรื่องของ กิเลสค่ะเพราะจริงๆอ่ะเราไม่ค่อยกล้าพูดไม่กล้ายอมรับว่าเราอ่ะเป็นแบบไหน
อืม
แล้วเมื่อเราไม่ยอมรับว่าเราเป็นแบบไหนนั้นเราก็ไม่เห็นไอ้ตัวกิเลสค่ะวันนี้เราก็จะมาคุยกันไอ้เรื่องกิเลส เราไปเลยนะ <laughs> ไม่รู้เขาจะมีอะไรมาให้เรา
เออ
เล่าให้เราฟังบ้างพี่ปุ้มว่ากิเลสนี่มีเยอะไหมคะ
โอ้น้องต้อมจะให้พี่พูดหรือให้พี่เขียนกัน
เอาพูดดีกว่าค่ะถ้าเขียนคงจะเยอะ
โอเคถ้าเขียนนี่จะเป็นยาวเป็นสองสามหน้ากระดาษเลยใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ
นี่นะคะกิเลสนี่ก็มันมีหลายมันเข้ามาหลายช่องทางนะคะน้องต้อม
อ่า
มาทั้งทางตามั่งทางหูทางจมูกทางปากทางลิ้น
อ่า
แล้วก็ทางกายทางใจใช่ไหมคะน้องต้อม
อ่า
แล้ว มีเราก็เอาเป็นข้อๆก่อนนะคะว่า
อ่า
ถ้ามันมาทางตาเรานี่ครับเหมือนเราอยากจะไปช้อปปิ้ง
อ่าอ่า
ค่ะ
อ่า
คือจะเล่าประสบการณ์
มีเหมือนจะยาวค่ะ
เหมือนจะยาวค่ะคือ ปกตินะคะเป็นคนชอบช้อปปิ้งมากก็เหมือนทุกๆคนน้องต้อมก็ชอบเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่า หลังจากที่เราเริ่มฝึกฝนมานะคะน้องต้อมพี่ก็
อ่า
ดูใจตัวเองนะว่าการที่เราไปช้อปปิ้งนี้ เราสามารถเอาชนะกิเลสของเราได้ไหม
อ่า
วันนั้นนะคะปกติพี่จะเดิน เพราะมันช่วงเซลล์ค่ะน้องต้อมโห
อ่า
มีสิ่งล่อตาล่อใจแบบ
อ่า
ทำให้เราแบบ ขาช็อปเข้าใจใช่ไหมคะช่วงที่เซลล์นะคะขาช็อปนี่ลง
ลด 10% 70%
โอ้ย10 ยูโร20 ยูโรโอ้โห
ตลอด ทาง
นั่นแหละเนี่ยแหละคือประเด็นค่ะ ปกติก็จะ
แล้ว
ได้ของประมาณ
วันนั้นได้ของมาเท่าไหร่คะ
ปกตินะพี่ไปเดินประมาณ10-20 นาทีก็จะได้ประมาณ4-5 ชิ้นแล้วนะคะ
อ่า
แต่มาระยะหลังนี้เราก็พยายามจะเอาชนะกิเลสภายในใจของเราค่ะ
อ่า ค่ะ
เดินวนอยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะ เข้าไปดูชุด มีชุดหนึ่งเขาลด 70% นะน้องต้อมสวยมากเลย
อ่า
จากราคา 100
เนี่ยพูดดังนิดนึงนะเพราะว่า
ดังไหมคะ
รายการเราไม่มีไมค์ค่ะ
<laughs> โอเค
เครื่องเสียงอะไรกันก็ต้องแบบ <chuckles> ตามธรรมชาติ
โอเค นี่นะคะ
<chuckles>
จากราคาประมาณ140หรืออะไรเนี่ยลด70ก็เหลือประมาณ
อ่า ค่ะ
คิดแล้วก็ประมาณ70ยูโรสวยมากเลยนะน้องต้อมเป็นชุดที่แบบ
อืม แล้วไงคะ
พี่ก็เดินวนไปวนมาเดินไปรอบที่แรกก็ไปดูก่อน ช่างใจแล้วก็ ไปเดิน
อ่า
กลับไปอีกรอบที่สอง ก็ ทีนี้พาสามีเข้าไปด้วย
อ่า
ไปลองสามีก็เข้าใจแล้วว่าเออเธอต้องซื้อแน่ๆเลย
อ่า
ลองเสร็จก็ มาบวกลบคูณหารแล้วเอ๊ะเราชุดนี้เราจะไปใช้ทำอะไร
อ่า
เพราะช่วงนั้นก็เออเราก็มีเก็บสะสมไปเรื่อยๆเนาะมันก็
อ่าที่บ้านกี่ตู้แล้วค่ะประมาณนี้ <chuckles>
ในใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละค่ะก็เลยแบบเออชั่งใจมาก็เลยแบบเออ พอลองเสร็จแล้วก็หาข้อตำหนิว่าเออนี่มันใหญ่ไปมันเล็กไป
อ่า
เออฉันแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก็ได้เนาะ
อ่า
ก็เลยเดินออกมา คนขายก็ดีใจเพราะว่า
อ่า
ยายนี้มันกลับมาสองรอบแล้วเพราะปกติ
ซื้อ ซื้อแน่
นี่เป็นพนักงาน <laughs> เป็นพนักงานขายเหมือนกันเข้าใจค่ะถ้ากลับมารอบที่สองนี่
อ่า
ร้อยทั้งร้อยซื้อค่ะ
อ่าอ่า
แต่นี่เราเป็นพนักงานขายมาก่อนแล้วก็เอาประสบการณ์เรามา
ค่ะ
กลับมาสองรอบฉันก็ไม่ซื้อก็ได้เนาะไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยว
อ่า
ก็มีเซลล์อีกไม่เป็นไรช่วงนี้ยัง
อ่า
ไม่ได้ ต้องการที่จะใช้งาน
อ่า
ก็เลยเดินออกจากร้านสามีก็เลยบอกว่าอ้าวเธอไม่ซื้อเหรอ เนี่ยคนขายเขาคิดว่าเธอซื้อนั่นน่ะ บอกโอ้ยฉันคุยกับเขาแล้วว่าเออเดี๋ยวขอฉันคิดดูก่อนนะ
อ่า
ทีนี้ก็เดินออกไป โอ้เนาะ มันเป็นไปได้ไงเราก็สามารถที่แบบเออมาก่อนที่จะซื้ออะไรแล้วมาไต่ตรองว่าเออเรานะฝึกไปนะน้องต้อมเพราะว่าบางที เราต้องคิดก่อนว่า
อ่า
สิ่งที่เราซื้อน่ะ มันมีความจำเป็นไหม แล้วก็ เราใช้ได้เราชอบจริงๆหรือเปล่าเออถ้าสองอย่างถ้าเราชอบ
อ่าค่ะค่ะ
เราอยากจะซื้อให้เป็นของขวัญตัวเองเนี่ยโอเคได้แต่เรามาคิดอีกทีแล้วเออ
อ่า
มันก็ยังไม่จำเป็นจริงๆเพราะเราก็มีอยู่
อ่า
ที่บ้านอยู่ประมาณ4-5ชุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังมีอยู่ก็เลย
อ่าฮะ เอาง่ายคือล้นตู้ละ <chuckles> ไอ้ที่มีคือล้นตู้ละ
นี่แหละก็คือ แต่เดินเดินเดินออกจากร้านเนี่ยนี่ก็คือ4 ชั่วโมงแล้วนะปกติ4
อ่า
ชั่วโมงพี่ต้องได้ประมาณที่เล่าให้ฟังเนี่ยแสดงว่าไอ้ข้อนี้เราสามารถเอาชนะได้
อ๋ออันเนี้ยแสดงว่าเอาชนะความอยากได้
อืม อื
มันก็คือกิเลสในการในความอยากนะคะแบบว่า
ม อืม
ตามใจกิเลสใช่ไหมเราชอบชอบเราไม่รู้อะไรเงี้ยเนี่ยสามารถ
อืม
น็อกเอามันได้แล้วสรุปก็คือชุดสวยตัวนั้นไม่เอาใช่ไหมคะอ๋อเลิศแล้วต่อจากนั้น
ไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอา จากนั้นก็ สามีก็ไปเป็นเพื่อนสามีก็ตกใจเนาะปกติมาเนี่ย
อ่า
ถ้าเขาไม่ได้อะไรเขาก็คงไม่กลับบ้านเขาก็เออไม่เป็นไรนั่งเราก็เดินต่อไปอีกจาก 4 ชั่วโมงแล้วนะไม่ได้อะไรเลย
อ่า อ่า อ่า
ก็เดินวนไปวนแต่อยากจะได้รองเท้า
อ่า
ก็เดินเข้าไปประมาณ10 กว่าร้านเนี่ยน้องต้อมไปดูแล้วก็ไปลองบางทีเขาช่วงโควิดเขาก็ไม่ให้เราเข้าไปแล้วบอกว่ามีคน
อืม
รับ ลูกค้าจำกัดอย่างเงี้ยแล้วก็เดินไปวนมาเดินไปสองรอบน้องต้อม
อ่า อ่า
เดินไปเดินมาแล้วก็ร้านสุดท้ายอะไรไปลองแล้วก็ได้ไซส์ ลองไปเอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ อ้า
ไหนๆก็ไหนแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมผลสุดท้ายก็
ไปแพ้รองเท้า
ไปแพ้รองเท้าไปแพ้กิเลสความอยากของตัวเองค่ะ แต่ก็ยังดีนะคะยังแค่คู่หนึ่งเพราะรองเท้านี่เราได้ใช้งานค่ะน้องต้อมเพราะว่าเราบวกลบคูณหารแล้วว่าเออนี่นะ
อ่าแต่ อ่าใช่อันนี้ได้ใช้งาน
เราจำเป็นที่ต้องใช้งานนะ
อืม
แล้วก็มันมีประโยชน์นะเพราะ การที่เราจะเดินทางไปไหนเราต้องมี
อ่ารองเท้า
รองเท้าคู่ใจที่แบบใส่แล้วสะดวก
อ่า สะดวกสบายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าไม่ใช่ จุดสวยตอนนั้นไม่เอาแต่ไม่ใช่ว่า2-3
เอ้ย
วันไม่เอา
โอ้ยเนี่ยเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวถ้าเกิดแพ้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาแชร์อีกทีหนึ่งนะคะตอนนี้ยังชนะอยู่ค่ะกำลัง
เย่เย่
เย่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 ตอนนี้ชนะไปแล้วหนึ่งค่ะค่ะ
ชนะชนะอ่า แล้ว แล้วพี่ปุ้มคิดว่ากิเลสตัวไหนที่พี่ปุ้มคิดว่า มันยากมากเลยถ้าสมมติว่า เอาจริงๆนะอย่างถ้าสมมติว่าศีลข้อห้าใช่ไหมคะทุกคนก็รู้อยู่ว่าศีลข้อมีอะไรแต่จริงๆอ่ะเอาฆ่าสัตว์เราไม่ฆ่าอยู่แล้วใช่ไหมคะอย่างพี่ปุ้มดื่มไม่ดื่มอยู่แล้วอย่างต้อมก็ไฟ
อืม อืม
เกี่ยวกับดื่มหนึ่งแก้ววีโน่หนึ่งแก้วผสมน้ำบนโต๊ะอาหารเนี้ยหรือ
อืม อืม
เป็นออกไปงานสังคมเราก็ไม่ดื่มแล้วแล้วก็
อืม
อยากจะทำให้ศีลเราบริสุทธิ์ใช่ไหมคะทีเนี้ยเราก็จะมาอยู่ใน ว่ายากหนูว่าไอ้เรื่อง วาจาไหมคะความนึกคิดเนาะ
วาจา นึกคิดใช่ค่ะน้องต้อมบางที
เนาะ วันนั้นน่ะจำได้ไหมที่อาจารย์หนูท่านสอนแค่อะไรนะแค่คิด
แค่คิดก็ผิดแล้วค่ะ
อ่าน่ะ
เนี่ยแหละมันยากมากเลยน้องใช่ค่ะเพราะว่าบางที
อันนี้ยากเนาะ
การที่เรา ไม่มีสติน้องต้อมบางทีเผลอไปคิดเนี่ยถ้าคนนี้เข้ามาทำแบบกิริยาที่เราไม่ชอบเราก็แบบ
อืม อืม
ว่าทำไมเขาเป็นอย่างนี้เราไปตัดสินเขาเออเนาะเนี่ยนะเราคิดไปในทางที่ไม่ดีแล้วน้องต้อมเนี่ยมันก็ยากนะถ้าเราไม่มีสติเนี่ย
อ่า อ่า อันนี้ยากเออ เออ
มันก็ยากเหมือนกันนะน้องไอ้เรื่องคิดเนี่ย
นะบางทีเรา ไม่ทันเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราไม่ทันเราคิดว่าเออคิดแบบนี้ก็ปล่อยมันไปอ่ะเราไม่ได้มาจับว่าเออจริตของเราเป็นแบบไหนว่าวันเนี้ยฉันรู้สึกยังไม่ได้มาทบทวนตัวเอง
อืมอืม อืม ใช่
คิดแบบเนี้ยเฮ้ยไปตัดสินเขาแล้วเลยเขาแค่เดินมาสวยไม่สวยไม่รู้
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
อุ้ย ทำไมใส่ชุดตัวนี้มาอะไรใช่ไหม
อ่านั่นแหละนั่นแหละบางทีเราเห็นเขาใส่ชุด ที่แบบล่อลวงตาอะไรเงี้ยเราแบบเอ๊ะทำไม มาในงานแบบนี้เราทำเราไปตัดสินเขาเนี่ยมันก็
อ่า ใช่ใช่ใช่ก็มี
เนี่ยแหละแสดงว่าเรายังไม่รู้เท่าทันกิเลสของเราเพราะว่าใช่ไหมคะ
อ่า เรายังไม่นิ่ง
อืมยังไม่นิ่งพอ
คือเรามองปุ๊บพอตาเห็นปุ๊บอะไรนะพี่ปุ๊บเราไปชวนหู
เออ
เราไปชวน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปากกินรสใจมันไป
เออนั่นแหละนั่นแหละทั้งห้าทั้งหกทั้งหกด้านใช่ไหมคะน้องที่พ่อมานั่นแหละอืม
ใช่ใช่ใช่หก ประสาทสัมผัสหกเนี้ยเรา
นั่นแหละอืม
เอามันมารวมกันหมดเลย tag team กันเลย คิดแล้วตัดสินแล้วอะไรเงี้ยก็มันก็จะกลายเป็นว่าเออเราไม่ได้
ใช่ค่ะ
ละเอียดในการคิดตรงนี้ใช่ไหมคะแต่ทุกคนก็ปกติแต่ที่จริงนะมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตนะคะแต่เราสองคนกำลังจะมานำเสนอว่า
อืม ใช่ อืม
จริงๆอ่ะถ้าเรากลับมาดูตัวเราเนาะกลับมาคิดตัวเราแล้วเรามาสังเกตตัวเรา
อือฮึ
เรา
อืม
หนักไปทางไหนบ้างเราน้อยไปทางไหนบ้างเราคิดปรุงแต่งไปทางนั้นใดบ้างอ่ะเราก็จะเห็น
อือฮึ อืม
จริตของเราความคิดของเราจิตของเรามันไหลมันเคลื่อนอ่ะมันเป็นแบบไหนค่ะ
ใช่ค่ะ อื ม
มันก็เหมือน Mind Care เนาะถ้าสมมติว่าเรามันมากไปมันก็ทำให้เราเป็นทุกข์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
บางทีที่จะไปช้อปปิ้งเหมือนพี่ปุ้มอ่ะอยากได้ชุดนี้จะตายใจต้องตัดแต่ถามว่าวันนี้น็อกเอาท์มันได้ไหมได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พอวันหน้าเห็นจะได้ไหมเราค่อยมาติดตามกันทีนึงอะไรใช่ไหมคะ
อืม <laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ อ่ะแล้ววันนี้
อืม
เวลาของเราก็จะหมดแล้วพี่ปุ้มอยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับการที่ เราจะไฟกับกิเลสเราจะต้องมีความหนักแน่นมุ่งมั่นยังไงบ้างคะ
นี่นะคะกิเลสนี่นะคะ
ขอดังนิดนึงค่ะเราไม่มีไมค์
โอเค <laughs> กิเลสนี่นะคะ มันมาหลายช่องทางนะคะ สิ่งที่เราจะสามารถ สู้กับกิเลสนี้ได้ก็คือเรามีสตินะคะพยายามรู้เท่าทันว่าตอนนี้เรากำลังคิดอะไรอยู่
อ่า
พยายามที่แบบสิ่งเดินทางสายกลางค่ะเพราะว่าสิ่งไหนที่แบบ
อืม
เราซื้อแล้วไม่เราไม่เดือดร้อน ครอบครัวเราหรือว่าไม่เดือดร้อนตัวเรานะคะ
อืม
เราสามารถซื้อได้
อ่า
แต่ถ้าสิ่งไหนที่เราไปเรายังไม่มีงานทำเราอยากได้สินค้าที่ราคาเกินตัวเรา
อืม
เราก็ต้อง ใช้สติเราว่าไก่กรองให้ดีก่อนว่าสิ่งนั้นน่ะสมควรไหม
อืม
นี่สิ่งนี้สำคัญมากเลยค่ะ
แล้วบอกไม่เป็นไรไม่มีตังค์ผ่อนเองผ่อนเอา
อ๋ออันนั้นก็ต้องแล้วแต่บุคคล
หาเงินใช้ใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละค่ะเราก็ต้องเป็นทุกข์อีกนะคะเพราะกับนั้นก็เป็นสิ่งที่เราอยากแล้วเกิดทุกข์กับเราเพราะว่าเราต้องคิดว่าเกิดวันหนึ่งอย่างช่วงโควิดนี่ใช่ไหมคะน้องต้อม
หาเงินส่งงวดทีนี้ อ่า อืม อืมอืม
คนตกงาน เราไปผ่อนอะไรไว้แล้วนี้เราเอาตังค์ที่ไหนไปผ่อนน้องต้อม
เออนะเนี่ยน่าคิดน่าคิดถ้างั้นก็
นั่นแหละนั่นแหละค่ะสิ่งนั้น
เดี๋ยวให้รถไฟผ่าน <laughs> เดี๋ยวเสียงไม่มี
เออ
สวนอย่างก็อาศัยเพื่อน
สวยมากเลยค่ะวันนี้ <laughs> ได้บรรยากาศ
แล้วก็มาเลี้ยงแมวเลี้ยงเต่ากันนะคะ
เป็นการทดแทนใช่ไหมนั่น
เป็นการทดแทน ดูแลสัตว์ค่ะ
ค่าจ้าง เป็น <laughs> ค่าจ้างดูแลสวน
ไม่แค่ค่ะรู้สึกว่า อะไรนะสปอนเซอร์ไม่ค่อยมีต้องมารับเลี้ยงสัตว์หลังสวนให้เขาเพื่อตอบแทนสถานที่ โอเคค่ะนะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมา
เออ
วันหน้านะเราก็จะมาแชร์กันต่อในเรื่องของเราจะไฟกิเลสยังไงนะคะแล้วก็ตามจิตของเราให้ทันนะคะว่าเราวันนี้เราได้มา ตรวจสอบความคิดของเราจริตของเรามันละเอียดมันหยาบยังไงนะคะที่จริงก็ไม่ใช่เพื่อใครหรอกค่ะที่เรามาพูดกันเพราะถ้าเราทำได้เราก็ทำให้เรามีความสุขนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะน้องต้อมใช่ค่ะถูกต้อง
นะวันนี้เราสองคนนะคะต้อมและพี่ปุ้มนะคะ
อ๋อ
สุรัตน์และเบญจวรรณนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยังฝันถึงจุดนั้นอยู่หรือเปล่า
<laughs> ยังไม่ฝันไม่ฝันแล้ว
<laughs> ไปแล้วค่ะ
สู้ได้สู้ได้แล้วสู้ได้แล้วเย้